วันเดบิวต์ที่อเนจอนาถที่สุดของเทพวายุ <laughs> ผมยอมรับเลยว่ามันแบบมันแย่มากอายด้วย ยันสไลด์เดบิวต์ใช่ครับผมสไลด์เดบิวต์ของผมคือผมเขียนมือเอา จากนั้นผมส่งไปให้คุณยักษ์ดู คุณยักษ์ก็คือ manager ผู้ดูแลผมนั่นเอง คุณยักษ์เนี่ยมีน้องสาวนะครับคนหนึ่งน้องเขาก็ทำวีเหมือนกัน พอน้องเขาดูแล้วเนี่ยน้องเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูทำให้นะ ใช่ครับผมน้องคนนั้นก็คือน้องสาวราฟิเนียของผมนั่นเอง น้องเขาก็เลยทำสไลด์เดบิวต์ให้ผม นั่นแหละครับคือที่มาของสไลด์เดบิวต์ <laughs> เราก็เลยมีสไลด์เดบิวต์สวยๆในวันเดบิวต์หลังจากนั้นยังไม่พอด้วยความที่ผมตื่นเต้น ผมพูดมั่วไปหมดเลย สไลด์เนี่ยน้องเขาตั้งใจทำมาให้แล้ว แต่เราเสือกไปมั่ว ใช่ครับผมพูดมั่ว มั่วทุกขบวนการที่ผมจะทำได้ <laughs> มั่วเสร็จยังไม่พอ พายุเข้า ใช่ เราพูดกันอยู่ดีๆ คุยกับคนดูเขาอยู่ดีๆเนี่ยฝนตก พายุเข้า แล้วยังไม่พอครับผม ข้างบ้านที่ติดกันเขาบอกว่าไฟดับ ไฟเริ่มมาไม่พอ แล้วไฟที่ห้องผมก็เริ่มกระพริบกระพริบละ มันทำให้ผมรู้ตัวเลยว่า นี่ไม่ใช่วันของมึง <laughs> มึงลงจาก stream มึงได้แล้ว วันเดบิวต์ของเทพวายุ โดนพายุถล่มยับเลย